ผมว่าข่าว PEPE มาอย่างเงี้ยนะครับ น่าสนใจมากว่าน่าจะมีการระเบิดราคาด้วยเนาะ องค์ประกอบเหมาะสมมากๆ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปว่ากันว่าเหรียญมีมันมีอะไรบ้าง และพอยต์หลักเราจะพูดถึงเรื่อง PEPE เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน สำหรับแคมเปญนะครับ PNL ก็เป็นแคมเปญของการเทรดฟิวเจอร์นะครับ ท่านใดสนใจในการร่วมทีมกับ Coin New Moon นะครับ ก็ จะรับแค่ 20 คนแรกเท่านั้นนะครับ แล้วก็รางวัลสูงสุดถึง 2,000 USDT เลย ก็แค่เข้าร่วมแคมเปญด้วยกัน เข้ามาคุยนะครับ ใต้ลิงก์นี้นะครับที่ ไลน์กลุ่มนะครับ Mission New Moon VIP นะครับ เราก็ติดตามด้วยกันนะครับ เราก็ร่วมสนุกด้วยกัน กิจกรรมนี้มีไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มาติดตามตระกูลพวกเหรียญมีมต่างๆ อย่าง BABYDOGE นะครับ PEPE แล้วก็ชิบะเนาะ เราเอา BABYDOGE แล้วกันนะครับ ข่าวมันสั้นดีนะครับ เนื่องจาก BABYDOGE มีการเผาแล้วกว่าประมาณ 206,000 ล้านเหรียญนะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับ เราคิดเป็นประมาณ 50.93% นะครับของอุปทานทั้งหมด ฉะนั้น BABYDOGE นะครับก็อยู่ในช่วงที่มีการ ซื้อมากเกินไปนะครับ และมีการเคลื่อนไหวครั้งใหม่ด้วยในชุมชนของ BABYDOGE นะครับ ก็ ทำลายเหรียญไปเยอะเนาะ เผาเหรียญไปเยอะนะครับ ตอนนี้นะครับการ burn portal ของ BABYDOGE เนี่ยจำนวนประมาณ 3 ล้านล้าน BABYDOGE นะครับ โดยมีมูลค่าประมาณ 4,359 ดอลลาร์ถูกเผาใน 24 ชั่วโมง อันนี้นะครับน่าจะเป็นข่าวหลักของ BABYDOGE นั่นแหละ เพราะ BABYDOGE เนี่ยอุปทานเต็มของเขาคือ 450,000 ล้านล้านนะครับ ตอนนี้เหลือ 200,000 แล้ว คือจะทำยังไงก็ได้นะครับ คุณต้องเผาให้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าเกิดคุณขี้เกียจเผา ราคาคุณก็ไปได้เท่านี้แหละนะครับ ก็ เหรียญอื่นเขาสู้แทบตายนะครับ BABYDOGE สู้หน่อย นะครับ เผาให้ได้หลักหมื่นล้าน นะครับ บอกกับทีมงานด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่เผา ราคามันก็จะอยู่เท่านี้แหละนะครับสำหรับ BABYDOGE นะ เอาแหละนะครับ เราก็มาพูดถึงเรื่องของชิบะมั่งนะครับ ชิบะตอนนี้ นักลงทุนประมาณ 90% อยู่ในสภาวะขาดทุนนะครับ เนื่องจากชิบะลงแรงมากๆ ผมเชื่อว่าการลงแรงในรอบนี้ 1 มันมาจากอีเธอเรียม 2 เรื่องของการควบคุมเงินเฟ้อ ตอนนี้ปลดล็อกการควบคุมเงินเฟ้อแล้ว เหลือแต่อีเธอเรียมเนี่ยแหละนะครับ จะทำให้ราคาไปได้ขนาดไหน และอย่างที่ 3 คือ Dogecoin นะครับ ที่จะช่วยพยุงราคาของชิบะ แล้วก็อย่างที่ 4 คือชิบะเรียม นะครับ ตอนนี้ก็มีการกาวชิบะเรียม ผมว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ เหรียญ Matic โดนเป็น Security แล้ว นะครับ ตัวของ Polygon เนี่ยนะครับ แล้วก็โดนเรื่องของ Celsius เนี่ยจะมีการขายเหรียญออกมาอีกนะครับ เนื่องจากว่ารักษาสภาพคล่องนะครับของบริษัท บริษัทอยู่ในสภาวะที่ ขาดเงินทุนหมุนเวียนนะครับ ก็เลยต้องขายสินทรัพย์ตัวเองออกมา ดังนั้นตอนนี้ ต้องวัดกันนะครับว่า จะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ ตัวของชิบะเรียม แต่ผมเชื่อว่าชิบะเนี่ย จะไปได้ราคาหนึ่งนะครับ ก็เลยมีข่าวออกมาตั้งคำถามว่าชิบะเนี่ยจะกลับไปเหมือนปี 2021 ได้ไหมนะครับ ความร้อนแรงในตอนนั้น ผมตอบเลยว่า อาจจะทำได้บ้างนะครับ ต้องดูราคา Bitcoin และการเคลื่อนไหว Ethereum กับ DOT นะครับ อันนี้เป็นประเด็นหลัก แต่ผมว่า ตอนนี้ในปีนี้เหมือนกับ Luna Classic นะครับ เขาตั้งใจจะชง USTC มากกว่า นะครับ เขาก็พยายามเล่น USTC เป็นหลักนะครับ ดังนั้นปีนี้ชิบะเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะปั้นเหรียญชิบะ เนาะเขาจะปั้นเหรียญลูกของเขาอย่างเหรียญโบนกับลิชนะครับ แต่เหรียญโบนน่าสนใจกว่านะครับ ตรงที่ว่า เขาน่าจะมีการกาวแล้วก็ทำให้ราคาขึ้นไประดับหนึ่ง เพราะโบนเนี่ยจะต้องใช้เป็นค่าแก๊สนะของชิบะนะครับ เราก็ช่วย ซื้อโบนนะครับ เพื่อจะทำการเผาชิบะด้วย มาข่าวต่อไปของชิบะนะครับ อันนี้เป็นฝั่งของลูซี่นะครับ เป็นคนโพสต์เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของข่าวนี้นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ชิบะกำลังจะมี ของอะไรสักอย่างหรือสินค้าหรือผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็มีตารูปสัญลักษณ์ของชิบะ มีโลโก้ของชิบะ แต่เรายังไม่รู้อะไรนะครับ ลูซี่เขาก็โพสต์ไว้ นะครับ แล้วก็มีคำแฝงว่า danger นะครับ ในทวิตพร้อมคำบรรยายว่าฉันเดาว่าชิบะอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้เขาก็ เอาง่ายๆมีโลโก้นะครับของ ชิบะ คอนะครับ ตัวนี้นะครับบนโลโก้ของเขา ก็ต้องดูด้วยกันนะครับ ว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะครับ เรามาดูฝั่งของเหรียญ PEPE นะครับ ในช่วงนี้ PEPE โดนวาฬทิ้งเยอะนะครับ มัน dump ไปพร้อมกับราคาตลาดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ SEC นะครับทำให้ PEPE เนี่ยลงมาน่าจะ ถึง 6,000 เลย นะครับ ที่ 06 ตัว ตอนนี้ผมว่าราคาต่ำที่สุดแล้ว แล้วก็มีข่าวเหมือนกันว่า วาฬจะมีการปั๊ม PEPE นะครับ อันนี้เป็นข่าวแบบไม่ได้มีการยืนยันอะไร 100% แต่เป็นไปได้ นะครับ เพราะว่า PEPE เนี่ย ถ้าที่ดูมานะ เรื่องของ wallet นะครับ หรือกระเป๋าใหญ่ๆเนี่ย มี BlackRock กับ Elon Musk เนี่ยแหละ 2 อันนะครับ2กับ2กลุ่มเนี่ยแหละนะครับ หรือ 2 องค์กรเนี่ยแหละนะครับ ที่ถือ PEPE เอาไว้นะครับ แล้ว PEPE ก็ไปตามรอบ Bitcoin ด้วย ถ้า Bitcoin แรง PEPE จะแรงนะครับ ฉะนั้นต้องดูเหมือนกันว่าถ้าเกิดทรงของ Bitcoin เนี่ย ในรอบนี้ มัน bullish นะ หรือ มันไปต่อได้ PEPE นี่น่ากลัวนะครับ น่ากลัวกว่า FLOKI ด้วย ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เห็นการเคลื่อนไหวของ FLOKI อะไรเยอะนะครับ แต่ผมเห็นการเคลื่อนไหวของ PEPE ค่อนข้างเยอะกว่า เพราะว่ามันเป็นวัน วันของเขาด้วยนะครับ PEPE จะมาเล่นแบบ ช่วงสุดสัปดาห์นะครับ วันศุกร์วันเสาร์อะไรพวกนี้ของเขา ฉะนั้นเขาก็เลยมีคำถามว่า PEPE จบลงแล้วหรือนะครับ ณ ขณะนี้ ส่วนตัวผมว่ายังไม่จบแหละนะครับ แล้วก็มีข่าวอีกวันนี้นะครับว่าทาง Binance จะยกเลิกเรื่องของ Margin นะครับของ PEPE อะไรที่มีข่าวเกี่ยวกับการยกเลิกอะไรพวกนี้เหมือนกับ Luna Classic นะครับที่มีการเอา สกุลคู่เทรดที่เป็น BUSD ออกนะครับตัวนี้ แล้วก็เรื่องของ Luna Classic นะครับ เรื่องของการเปลี่ยนคู่เทรดใหม่ การเอา future ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีข่าวออกมาอย่างเงี้ย หรือ Margin อะไรพวกเนี้ย นะครับ น่าสนใจตรงที่ว่า ส่วนใหญ่ถ้าเกิดข่าว FUD ออกมาอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเป็นข่าว Panic Sell ออกมาเยอะๆ ราคาน่าจะมีการขยับครั้งใหญ่หรือขึ้นครั้งใหญ่ ฉะนั้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้หรือปลายเดือนนี้เราดู PEPE ให้ดี ผมเชื่อว่าในราคาถ้าเกิดใครเก็บช่วง 6,500 8,500 อย่างเงี้ย น่าจะเป็นราคา หลุมที่สุดแล้วของรอบนี้นะครับ รอดูว่ามันปั่นไปเท่าไหร่ แล้วพอมันโดนทุบ ค่อยว่ากัน ค่อยมาเก็บใหม่ นะครับ ผมก็เชื่อว่า PEPE ไปได้ไกลอยู่นะครับ เป็นเหรียญที่ น่าจะวานจะเล่นระเบิดราคา ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่ากลางปีนี้ PEPE หรือ FLOKI นะครับ จะเล่นกลางปีปลายปีเอาเหรียญไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ดูสถานการณ์ตอนนี้น่าจะเป็น PEPE นะครับ แต่ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าจะเป็น FLOKI นะครับ เพราะว่า FLOKI เนี่ยตอนนี้ไม่มีข่าวนะ แถม มันเกี่ยวกับหัวเลี้ยวหัวต่อทวิตเตอร์ด้วยจะเปลี่ยน CEO คนใหม่นะครับ ก็ไม่แน่เหมือนกัน ลองดู 2 เหรียญนี้นะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งคือ BONE นะครับ โบนจะเป็นยังไงต่อไปเราต้องดูนะครับ เนื่องจากโบนก็เป็นเหรียญที่น่าสนใจนะสำหรับผมนะครับ เพราะว่า เขาคงพยายามปั้นให้โบนเนี่ยขึ้นไป แข่งกับเหรียญใหญ่ๆอย่างโซโลนาอะไรได้นะครับ ฉะนั้นในรอบนี้ผมวางโบนไว้นะครับ ประมาณ 50 ดอลถึง 250 ดอล น่าจะอยู่ใน range หรือราคานี้นะครับ องค์ประกอบมันพร้อมแล้วล่ะ ทั้งชีบะ ทั้ง PEPE ทั้ง FLOKI 1 คือดอกเบี้ยปลดแล้วนะครับ คือเดือนนี้ไม่มีการขึ้นดอกเบี้ยต่อ 2 นะครับ คือ เรื่องของ เหรียญที่โดนฟ้องร้องที่เป็น Security โดนไปหลายเหรียญ นะครับ ฉะนั้น ในอเมริกาเนี่ยจะเทรดได้อยู่ไม่กี่เหรียญนะครับ ฉะนั้นเหรียญมีมที่ อยู่ rank ต่ำ กว่า 50 อันดับแรกเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ หรือเหรียญที่มันเติบโตได้อย่าง PEPE กับ FLOKI หรือโบนเนี่ย ผมว่าน่าสนใจนะครับ ที่วาฬจะลงมาปั่นเนาะ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ PEPE ชิบะ FLOKI Dogecoin อะไรพวกนี้นะครับ เราก็มีหลายกลุ่ม กลุ่ม Baby Doge ด้วย เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ สำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า PEPE FLOKI และเหรียญอื่นจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แข่งขันเทรดฟิวเจอร์เดือนมิถุนาเทรดเพื่อรับ MacBook Pro ชิงส่วนลดส่วนแบ่งประมาณ 80,000 USDT ลงทะเบียนได้เลยกับกระดาน Bitget ณวันนี้เดือนมิถุนายนเท่านั้น ท่านใดสนใจสามารถสมัครลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย Bitget คือกระดาน